สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ
เออ คิดได้ร้อยแล้วนี่ถ้าเทสิบเซน
อ่ะ สร้าง เอ่อเพิ่นมาปรึกษากันเรื่องอัน
สิบคิวเต็มกี้เลย บ่ขาดบ่เกิน
อันนี้จะเอาเพื่อเลย
เพิ่นมาปรึกษากันเรื่อง
เอออันนี้
สองคิ้วเลย
อัน สิเทพื้นให้น้องเตยเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้มัน มัน
อืม
มันสิบคิวเนี่ยมันมันนี่มันสั่งมาสิบสองคิวเนาะ
อืม
เกิดมาเพียมาอีกสองคิวมันสิว่ามันสิว่าพออยู่เลย
อืม เนาะ
ก็ดีอยู่มันหนามันจะปวดง่ายมันจะปาดง่ายถ้ามันหนาแท้ๆ
พอเฒ่างอก็มา
เอานาเลยล่ะ
มันปาดง่าย
เด้อพี่น้อง
เพราะว่าเอานาเพราะว่าสิบ่ได้เอาดินใส่
คันมันบางแล้วมันปาดยาก
มัน
สิบ่เอาดินใส่จะได้จะเอาไปจักปูนใส่ไปเลยนะ
เออมันได้
เลยจะเอาห้องละสองคิ้วสองคิ้วเลยปูนเนี่ยใส่ปูนห้องละสองคิ้วนี่
อืม กำลังเว้าปรึกษากันว่าปูนปูนสิพอบ่
ว่านะ แต่ว่าคันได้คันได้คันว่าตู้ตู้เรียว่าคันมันได้สิบเซนก็โอเคเลยล่ะ สิบเซนก็
ทั้งนี้ทั้งนี้อาจมันสิสิบกว่าหรอกทั้งนี้นะแต่ว่าทั้งหมองจานแดงนั่งเนี่ยคุณอาจอาจสิบ่ถึงสิบ
แม่นทั้งนั้นมันสูง แต่ก็มันก็คือไล่กันเลยไล่กันเลยล่ะ
เพราะดินมันสูง เออแต่ว่าก็เฉลี่ยสูสีกันอยู่หรอกอาจจะได้แปดได้เจ็ดได้แปดไปทั้งนั้น
ก็เพราะ
แต่ว่า
ซุ้ม
ว่าเพื่อ
บ่ใส่เหล็กบ่ใส่
นี่มันสิสิบ
แต่ต้อง
หยังติ
ใส่ดัวต้อง
ที่
ไม่เมีย
ไปซื้อ
ว่าสิ
เด้
ใส่อีกเลย
บ่ใส่เหล็กมันสิบ่แตกมูปุ้ยบ่รู้สึกเด้
ไม่เมียนะ
ใส่ดัว ไว้เม็ดเนี่ย
ไม่เมียก็บอกเอามาสองอันสองข้อได้
เอามุดเส้นน้อยๆก็ได้ดอกถ้าไปเอาเส้นใหญ่เอาเส้นขนาด มีหลายรุ่นเด้ เอาเส้นจัก
เพราะว่ามันมีไว้เม็ดไว้เม็ดเก่า
สิมีเรียก
มาตรฐานมันก็
น่ะเหลืออยู่
เอ๊ะ
ไว้เมียนี่นะ
นั่นเครื่องม้วนกว่า
มันเหลืออยู่นั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
เครื่องม้วนอยู่นั่นเครื่องม้วนบ่ได้อยู่นั่น ไว้เม็ดอ่ะคือตั้งมาใส่ของนี่น่ะ
เส้นใหญ่ขนาด
เป็นซ้ำบ่ใช่ดอกก็เป็น
มันก็แข็งอยู่ดอกมันพอดีละ
โอ้บ่เป็นหยังกันว่าแต่มีเหล็กกันมันแตกซื่อๆความหมายนั่นน่ะ
ตีกันละเอาไว้เม็ดอยู่นั่นเครื่องม้วนพุ่นละแต่ว่าก็สิสั่งเพิ่มมาอีกสองม้วน
มันบ่ได้อีหยังดอก กันมันแตกซื่อๆ
สิสั่งเพิ่มมาไว้สองม้วนอยู่
ถ้ามันหลายปีไปน่ะมันสิแตกถ้ามันบ่มีเหล็กน่ะนะถ้ามันอยู่โดนๆไปน่ะ
ตู้แหล่บอก ที่แรก ที่แรกก็ว่าสิเทคานมานี่
มันสิ แห้งสิแล้ว
พี่หมอดเราก็เลยว่ามันดินมันแน่นมันแข็งหลายบ่ต้องเทดอก
มันก็ป่วย ไปเทขั้นแล้วมันก็เป็นตั้งระดับพุทธเทอิฐให้มันอมกับอิฐเลยล่ะสำคัญล่ะอิฐก็ได้
พี่น้อง เพิ่น กำลัง สนทนากันสร้างเพิ่นก็ออกมาแล้วเว้า
เทไปมัน มัน
อันนั้นคุณยายแดงพักเมียพี่น้องพักเมียคนหลายๆ
นั่นเด้ คันมันนั่น
เออสาวเมีย
แต่เอาเดี๋ยวไว้สั่น
ปวดเอวที่หน้า
อันนั้น เพี้ยนยายหนุ่ยนะ
ถึงว่า
อันนี้อันนี้อันนี้เด็กยายนุ้ย
สวัสดีครับ
อ่า
พ่อใหญ่ว่าเป็นช่างนะครับพ่อใหญ่เป็น
เป็นลูกมือติพ่อใหญ่เออ
เป็นลูกมือ หอยน้ำขาดชื่อหรอครับ แค่นี้แต่หาป่าครับหาเห็ด
<laughs> พ่อใหญ่มาไอ้สิมาอันปาดปูนใส่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปเหรอ
พ่อใหญ่เราบ่แม่นสร้างนะพี่น้องเด้อเราสิมาปาดปูน
เพื่อกระเบื้อง
เป็นช่างเกาะครับ
สร้างทั่วสร้างมั่งสร้างลือ บ่แม่นสร้างก่อ
ระดับของ
เอาระดับ
<laughs> เนาะพี่น้องเออก็ว่ากันไป
เอาระดับหลังคาเว้นไปกระเบื้องนะ
ธรรมดา
เออก็สิมาเฮ็ดซอยกันถ้าปาดปูนซอยกันล่ะพี่น้อง
กระเบื้องมันก็ต้องขึ้นมาอีกแล้ว
นั่นว่า
เว้นหนึ่งสองเว้นไหม
แม่น
นั่นละ
อันนี้มันก็หลังปูนนอนนี่มันไม่ได้เกี่ยวเลยกระเบื้องมันก็จะทับตรงนี้ไม่คือเขาหัว
แล้วเราลองเบิ่งดูว่าปูนเราสิพอบ่ตู้ตู้แหล่เรามือดูสิบสองคิวมันสิพอบ่
อ๋อ
แม่นบ่ล่ะเนี่ย
คิวนะพอ
เอาพื้นดินพี่เด้เขาวัดพื้นดินนะไม่ได้ไปวัดพื้นหรอก
หกสิบหก บ่นี่ละสิเอาซ้ำนี่ แหละนะ มันจะได้ขั้นยุ่งมองนี่มัน เจ็ดเซนเนี่ยแปดแปดเซนเนี่ยนี่
เป็นอย่างนี้
ขั้นมันมาเออ
เจ็ดเซนแปดเซนนี่สิเนี่ยฟ้าขนาดเนี่ย
มันมาทั้งนี้เก้าเซนเนี่ยมันฮอดนี่เนี่ย
อืม
มันฮอดที่มัน
อืม
มันสิต่ำมาเรื่อยเด้อ
จะถึงอยู่ดอกสิบอ่ะ
อืม
อ่า
เพราะว่ามันเป็นน้ำพื้นเด้อพื้น
อ๋อ
อืม
พื้นก็เสมอกัน
พื้นดินก็เสมอกัน
ก็เพิ่นก็ต้องสิถ่ายระดับอีกเทื่อนึงนั่นละมองบางมองหนา
ก็คือเอาเอาสิบเซนเนาะเอาให้ได้ระดับสิบเซน
อืม
ทั้งนี้เนี่ย
ต่ำๆน่ะ
บ่รู้ละถ้าระดับมันว่ามันอาจจะเกินสิบ
เพิ่นก็สิถ่ายระดับแล้วมันก็สิ
อ๋ออาจจะเกินสิบเนาะ
มันได้ทำไมก็เอาเอาตาม
ตามตามระดับ
น้ำ
เข้าใจคำว่าระดับบ่
น้ำได้ทำไมก็เอาซ้ำ
เออ
น้ำได้ซ้ำได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
มันแล้ว
ดามหนาบานก็
หนาบางกันแล้วแต่มองคือว่าเอาระดับเนี่ยสิ
เออ
อ๋อระดับนี้
ตรงกันเออ มองใดบางก็สร้างมองใดหนาก็ตามจังซี่นะ
บางสร้าง ระดับเขาตีไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าเพราะว่าระดับดอก
ไทยไว้เบิดแล้ว บ่ได้เกี่ยวกันกับหมกจังสันน่ะ
มันบ่ปีเบิดสมองดอก
อืม
บ่
เพราะว่าพื้นเขาบ่ได้ปรับเด้
คือเขาบ่ได้ปรับเด้
คือว่าเสมอกัน
แม่
อืม
ดินทั้งนี้มันสูงเลย
อืม
พื้นบ่เสมอกันเขา
ดินทั้งนี้สูง
เขาเอาระดับเพราะกันเบิดบ่ได้
สูงเมื่อต่ำลงจากสิบเหลือเก้าเหลือแปดจังจ้ะทั้งนั้นน่ะทั้งนี้เต็มบัดน่ะพอ
อืม อืม
อ๋อ
ต่ำทั้งนี้
อืม
พื้นที่หมองต่ำหมองสูงเลย
แม่นเขาบ่ได้ปรับระดับพื้นมันเท้าเขาเขาวัดขึ้นมา
อืม
จากนี้มาปุ๊บขีดเส้นขีดนี้ปุ๊บว่าเวลาเขาคายระดับน้ำไปทางคุณอาจจะได้ที่สามที่สี่ไป
เพราะงั้น
อ๋อโอ
เพราะว่าคุณ
อืม
เคเข้าใจแล้วบัดนี้
มันต่ำ
เออ เข้าใจไปคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เออมันต้องให้พญาเฒ่างอเนาะพญาเฒ่างอมันเป็นสร้างเลยพี่น้อง แก้หอยน้ำคาด <laughs> นี่ล่ะค่ะ
มันผู้ใดเปิดที่มันใส่
นิดหน่อยเห็นพวกหมดอ่ะลูก อยู่นั่นนะนี่พากันกินเลยที่นี่
อาจารย์
จัดเต็มครับ
อยู่นี่ล่ะเด็กน้อยก็อยู่นี่ล่ะ
รู้ละใช่ก็ให้ดอก
ตัว
ได้ไปก่อนเดี๋ยวไปวัด
ตัวกินเลยได้
อ่า
ลงเอา
อ่า ถ่ายไว้ก่อน ตอนนี้กำลังสิถ่ายระดับน้ำเด้อพี่น้อง นี่คือถ่ายระดับนะจ๊ะ
เอาไม้มันก็ได้มัน
เอาเอาเอา
โต๊ะ
ตัวตัว
ที่ขั้น
นั่นก็
ออกเอาตัว
โทษปะ
ยกนี้นะเพียงโต๊ะนั่นแม่
ออกไหม
มันติดจำก็ได้ปะ
เอาตัวออกไหมยาย
เอามายืมพอกัน
นั่นดิ
ยายนั่นออกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ตีนน่ะตะแลน่ะ
อันนี้มันอัน
มีดออกได้นะ
ตีนตะแลออกไหมอู้
โอ้
ที่ขั้นโทษว่านี่มันหกจุดหกเอาเจ็ดจุดหก
เอาออกแน่โอ้ยอันฉันเห็นบ่ได้เอามาพี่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 
โอ้รู้ทัน มีดผู้ใดเหรอมันคือมันต้อง
เออมีดอันอันนี้แหละ
เดี๋ยวอยู่นี่
นักเลงใช่
เอาไปไปไปไกล
มาบักเต้เต้อยู่ใส่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้นี่แหละ พี่น้อง
ๆโอ้เอาระดับนี้ไว้เลยนะที่คิดไว้เดี๋ยว
อืม
ตัวที่วัดต้องมี
ไปวัดจากขึ้นลงไปอีก
เดี๋ยว โอ้นี่ที่ก็เออระดับน้ำ
นี่ก็ละกำลัง
ก็ต้องเฮ็ดเป็นกันละเออ
เพิ่นกำลังถ่ายระดับอยู่พี่น้อง
วัดระดับน้ำแล้วพี่น้อง
จวดกัน
อาจารย์
นี่เด้อพี่น้องจ้ะวัดระดับน้ำเด้อพี่น้อง
เพิ่นกำลังหาระดับพื้นนะพี่น้อง หาระดับพื้นหาไป เออ
เสียบตามหลัง
เปิดไทยติดอย่าลืมถือนี่
อ้าวอาจารย์
เออพี่น้องจ๋ามึงเยอะเดี๋ยว
ทั้งหลัง
ไปทางไหนไปทางไหนจ้า
ทั้งทั้งเจ้าของนั่งได้อาจารย์มันต้องค่อยบ่ได้เสียบออกมาบ่
วินวิน
ไอ้เขาพูดเขาพูด
วินจุกพ่อไม่ได้
มดแดงเด้อมดแดงเด้อ
นี่เราจุกพ่อ
เดี๋ยวของเราบ่เนี่ย
เจอของเด้อ
อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเอาสเปซทิ้งให้ หมดอ่ะ เอาสเปซสิว่า เป็นถือใส่ซื้อผู้ใดถืออยู่
เห็นหมาอยู่ทั้งโต๊ะเด็กน้อยเล่นทั้งพูดละ แล้วเราบ้านพูดละ
ใส่ครับเดียว
เอ้าอาจารย์เฮ็ด
ระวังมดแดงไปตู้ไป มดแดงพี่น้องไปแล้วเอาเลยจัดการรถจัดการเลย
เอาสเปซบอก หมดเลย
สร้างกับเพิ่นก็หาทางระดับไปพร้อม
โอ้ยหิวพอแล้วพอแล้ว
มาได้จ้า
จ้า
อ๋อ
เอฟซีเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเจ๊อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เป็นโสดทำไมอยู่ไป โอ้ยยันนึกไปอยากร้องพี่น้อง
เอาแว่นตานี่มันบ่ได้
พูดแล้วจะหาว่าคุย
มันใส่บ่ได้มัน
พูดแล้วจะหาว่าคุย
ถ้าได้บ่อาจารย์นี่มันตายบ่ล่ะ
เอาได้ก็หลังใช่ไหม
เอามีหมองใส่กับมือมาใส่
เอาเอาเอาแป้นเป็นเอาน้ำเอารุ่นกระจกไม้อัดน่ะ ตัวไม้อัดเนี่ยเออดึงไม้อัดออกมาเนาะ ถ่ายได้บ่บ่มีหม่องถ่ายบ่ต้องถ่าย
เดี๋ยวข้างนอก ข้างนอกเลย
ไปเอาข้างนอกรถ
มาถ่ายเสานี่ทั้งหลังนี่น่ะ
มาทางนี้ก่อนก็ได้จ้ะ มาทางที่มันไทยได้ก่อนก็ได้
เอาไปต้นมัน
เอาเสาไหนเดี๋ยวก่อนอ่ะ
พี่น้อง เขาทำเงาะเป็นหอยน้ำขัดเลยพี่น้อง
ไอ้ไม่ไผ่ทั้งนี้ก็จะได้เลือกออกไปเป็นน้องจ้ะ
อืม น้ำนิ่งคือเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม นี่เฮ็ดจังซี่ล่ะ ไปไปเอาเสาพุ่นอ่ะ
พูดพูดเลี้ยมสุดประกัน
นะ พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยน้ำด้วยจ้าเบิ่งความเคลื่อนไหวการของการเทพื้นเนาะพี่น้องเนาะสร้างกำลังทายระดับด้วยจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็
เดี๋ยวผู้ไทย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่างเราด้วย นะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดจ้าสวัสดีจ้า